คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเที่ยวนี้มีสาระกันแล้วนะครับวันนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีอย่าเพิ่งตกใจนะว่าหมอกเป็นอะไรเพราะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้นะฮะนอกจากจะรักษาพยาบาลผู้ป่วยแล้วโรงพยาบาลแห่งนี้นะยังเป็นโรงพยาบาลสีเขียวอีกด้วยแหมเชื่อได้เลยหลายๆคนคงจะสงสัยนะฮะว่าโรงพยาบาลสีเขียวคืออะไรถ้าอยากรู้ไปกับหมอกเลยครับ ตอนนี้ใครหลายๆคนก็คงอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าโรงพยาบาลสีเขียวคืออะไรและที่นั่งอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือนายแพทย์สมบูรณ์สมหล่อผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ได้มีโอกาสเยี่ยมชมภายในโรงพยาบาลแล้วเรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลสีเขียวอย่างแท้จริงเลยต้องเรียนถามท่านก่อนครับว่าเริ่มต้นไอเดียความคิดโรงพยาบาลสีเขียวเนี่ยมาจากไหนครับ
ครับเนื่องจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะครับเรามีเตียงผู้ป่วยทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเตียงนะครับ
ครับ อืม
เรามีอาคารทั้งหมดสี่สิบหกอาคาร
ครับ
มีบุคลากรของโรงพยาบาล สองพัน กว่าคนที่ทำงานอยู่นะครับในแต่ละวันเราจะมีผู้มารับบริการวันละ
ครับ
สามพัน คน
อื
นะครับมีผู้ป่วยนอนอยู่รับการรักษาเจ็ดร้อยคนต่อวัน
ม ครับผม
นะครับซึ่งที่ผ่านมานี่เรามีภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคนะครับเช่นค่าไฟฟ้า
ครับ
ค่าน้ำประปาเดือนละสองล้านบาท
โอ้โหเยอะพอสมควรเลยนะฮะ
ครับเรามีค่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงปีละ
ครับ
หนึ่งแสน ลิตร ใช้แก๊สหุงต้ม
อืม ครับ
นะปีละ สองหมื่น กิโล
ครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยในในสำหรับโรงพยาบาลที่ต้องมีอยู่แล้วโดยปกติถูกไหมครับหลังจากที่เรามีค่าใช้จ่ายอย่างนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เรามีความเป็นมายังไงครับถึงได้เอาเรื่องของการประหยัดพลังงานมาใช้ในโรงพยาบาล
ครับก็จากภาระค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จากภาวะโลกร้อนที่เราได้รับรู้กันมานะครับในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดโรงพยาบาลเกิดแนวคิดนะที่จะเป็นโรงพยาบาลต้นแบบในการอนุรักษ์พลังงานในภาคตะวันออก
ครับ อืมคือเราเราต้องการเป็นต้นแบบเลย
นะครับ เราต้องการเป็นต้นแบบเลยครับ
ครับผมมีอะไรบ้างภายในโรงพยาบาลพระปกเกล้าเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทนบ้างครับ
ครับพลังงานทดแทนที่เรานำมาใช้ก็จะมีพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์
ครับ
นะครับที่เราใช้อยู่นะที่เราเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าในของสัญญาณไฟจราจร
ครับ
การให้แสงส่องสว่างบริเวณลานพระรูปรัชกาลที่เจ็ด
ครับ ครับ
นะครับเรามีเรื่องของไบโอแก๊ส เราใช้เศษอาหารจากการเหลือการจากการประกอบอาหารให้กับผู้ป่วย
ครับ
กลับนำมาสร้างเป็นแก๊สเพื่อกลับไปประกอบอาหารใหม่อีกนะครับ
ครับ ไปไปอุ่นอาหาร
ครับหาอาหารให้กับคนไข้ด้วยครับ
ให้กับผู้ป่วย นะครับผมและที่สำคัญนะฮะนั่นคือเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจริงๆแล้วหลอดไฟในโรงพยาบาลเยอะมาก
ครับ
ถูกไหมครับเรามีการเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัด
หลอดเป็นหลอดประหยัดไฟนะฮะหลอดเขาเรียกเราเรียกหลอดผอมนะฮะครับเราทยอยเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ หลอดผอมอะฮะ ครับตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วประมาณกี่หลอดได้ครับ
แล้วก็ ตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้วเกือบ สามพัน หลอดนะครับที่เราเปลี่ยนทั้งเรามีทั้งหมด สี่สิบหก อาคารที่เราทยอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับผมคุณหมอครับผมเรียนถามหน่อยว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะเวลาเราใช้ไฟหลอดสว่างหลอดใหญ่เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าสว่างกว่าหลอดเล็กพอเราเอามาใช้จริงๆเนี่ยในในโรงพยาบาลเนี่ยมีความรู้สึกแบบนั้นไหมครับ
อ๋อที่จริงแล้วความหลอดผอมหรือหลอดเล็กนี่ความสว่างไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ครับแต่ว่าหลอดหลอดอ้วนหรือหลอดใหญ่นี่มันจะมีพลังงานความร้อนเกิดขึ้นเยอะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละก็จะมีผลเสียให้เกิดภาวะโลกร้อนตามมาขึ้น
อื
นะครับ
มครับผมและที่สำคัญนะฮะหมอชอบมากๆเลยปกติเวลาเราไปในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแต่ว่าที่นี่นะฮะมีศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพลังงานทดแทนด้วยทำไมถึงมีแนวคิดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ขึ้นมาครับ
ครับคือเนื่องจากว่าโรงพยาบาลเราดำเนินการไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเป็นจุดเล็กๆในจังหวัดเท่านั้น
ครับ
เราอยากจะให้มีการอนุรักษ์พลังงานเกิดขึ้นครอบคลุมมากขึ้น
อืม
ซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วเราก็เลยลองร่วมกับมือกับพลังงานจังหวัด
ครับ
ในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เกิดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ในตรงจุดนี้ได้
ครับ อืมปัจจุบันเนี่ยได้รับผลตอบรับจากประชาชนรอบข้างยังไงบ้างครับ
มีครับตอนนี้ก็มีหน่วยงานทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนที่ขอเข้ามาดูงานอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ อืมก็เรียกได้ว่าเวลามีคนมาดูงานเราก็จะมีบุคลากรต้อนรับใช่ไหมครับผมอ้าวผมต้องเรียนถามนิดนึงว่าเมื่อกี้ได้เข้าไปเยี่ยมชมในศูนย์การเรียนรู้นะครับผม ทำไมจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายอยู่ในศูนย์การเรียนรู้นั้นนะครับ
ครับคือศูนย์การเรียนรู้นี่เราเปิดสำหรับทุกประชาชนทั่วไปด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่ามาเรียนรู้ในการประหยัดอนุรักษ์พลังงานในโรงพยาบาลเท่านั้นประชาชนทั่วไปที่อยู่ที่บ้านค้าขายทำครัวอะไรพวกนี้ก็จะสามารถดูเตาประหยัดพลังงานเป็นอย่างไร
อื ม ครับ อืมก็มีพวกเตาเตารีดที่อันไหนที่กินไฟก็จะมีข้อเปรียบเทียบให้เห็นเลยรวมถึงนี่คุณผู้ชมมีเอกสารแจกฟรีด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยสำหรับเยาวชนเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับผมก็เป็นเป็นเรื่องดีๆที่ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้ามอบให้กับประชาชนนะครับผมต้องเรียนถามนิดนึงครับหลังจากที่ใช้เรื่องราวของพลังงานทดแทนภายในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยผมถามตรงๆเลยครับคุณหมอครับเราประหยัดพลังงานหลักได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับตอนนี้เนื่องจากว่าเรามีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ที่เราติดตามกันอยู่คือค่าน้ำค่าไฟตอนนี้เราจะตกประมาณเดือนละสองล้านไม่เพิ่มขึ้น
ครับ ไม่เพิ่มขึ้น
ไม่เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ที่เราใช้อยู่แล้วคราวนี้เราก็จะลดประมาณการใช้แก๊สเชื้อเพลิงเพราะเราก็มีการนำใช้ไบโอแก๊สกลับมาใช้
อ๋อ ครับผมงั้นเรียนถามแบบอันนี้ส่วนตัวนะคุณหมอครับอยากถามว่าเอ๊ะบางคนบอกว่า ทางโรงพยาบาลเนี่ยประหยัดพลังงานแล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์จะมีผลกระทบไหมครับ
ครับอันนี้ก็ให้ความมั่นใจกับผู้มารับบริการนะครับว่าการอนุรักษ์พลังงานการหาพลังงานทดแทน
ครับ ครับ
ไม่มีผลกระทบต่อคุณภาพการดูแลรักษาผู้ป่วย
อ่านี่ก็สบายใจได้ว่าไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับผมสุดท้ายอยากจะให้คุณหมอฝากกับคุณผู้ชมที่ชมรายการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้เห็นผลกระทบจากภาวะโลกร้อนซึ่งเกิดจากการใช้พลังงานที่ฟุ่มเฟือยของคนเรานะครับตอนนี้ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์การใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิงอะไรทั้งหลายต่างๆและเรามีศูนย์เรียนรู้พร้อมที่จะให้บริการทุกท่านไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนสามารถเข้ามาดูงานได้ตลอดเวลาครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมบูรณ์มากๆเลยที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
สนับสนุนการเดินทางโดยกระทรวงพลังงาน
แม่คุณผู้ชมเสียดายมากๆเลยนะฮะวันนี้หมดเวลาของรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนกันแล้วนะครับผมแต่เชื่อได้เลยนะว่าคุณผู้ชมก็คงจะติดใจความสวยงามของอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเป็นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับทริปนี้นะฮะหมอกเดินทางไปทั้งหมดเป็นระยะทาง สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรใช้น้ำมันไปแค่ สี่สิบสี่ ลิตรเท่านั้นเองมาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วได้รับรางวัลกินรีเมื่อปีพศอะไรใครที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมรอรับเสื้อสวยๆแบบนี้ที่บ้านได้เลยแล้ววันนี้นะฮะหมอก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงเลยนะที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆให้กับเราในวันนี้ส่วนสัปดาห์หน้าหมอกจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอีกนั้นต้องคอยติดตามชมสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ